โอเสินเฟิงพยักหน้า เท่าที่ข้ารู้มาทักษะถ่ายทอดความรู้นี้วิเศษเป็นอย่างมาก มันสามารถส่งผ่านความรู้ของตัวเองไปให้อีกคนหนึ่งได้ด้วยทักษะนี้ เพื่อทำให้ผู้รับสามารถเรียนรู้ข้อมูลต่างๆได้ทันทีทว่าทักษะถ่ายทอดความรู้นี้ไม่เพียงแต่จะมีเงื่อนไขที่สูงมาก แต่ยังทำให้ผู้ใช้ต้องจ่ายค่าตอบแทนที่หนักหนาอีกด้วยมีแค่ยอดฝีมือที่แท้จริงเท่านั้นที่จะสามารถใช้ทักษะนี้ได้หลังจากที่ใช้มันแล้วหลักฐานของผู้ใช้จะได้รับบาดเจ็บหนักและร้ายแรงที่สุดก็คือทำให้การบ่มเพาะของผู้ใช้ลดลง ตอนนั้นเองโอเสินเฟิงอดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าและถอนหายใจออกมาน่าเสียดายที่ทักษะนี้ได้หายไปนานแล้วทุกวันนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักมันข้าเคยอ่านมันมาจากตำราข้าไม่รู้ว่าจะมีทักษะที่วิเศษเช่นนี้ในสมัยโบราณ เจ้าสำนักบอกข้าทีเมื่อครู่นี้ท่านเพิ่งใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้ออกมางั้นหรือโอเสินเฟิงถามออกมาด้วยความกังวล จางอยู่นิ่งไปชั่วครู่สิ่งที่เรียกว่าทักษะถ่ายทอดความรู้ที่โอเสินเฟิงพูดถึงนั้นมันคล้ายกับทักษะถ่ายทอดความรู้ของเขาเพียงแต่ว่าทักษะดังกล่าวมีเงื่อนไขที่สูงมาก และมีแค่ยอดฝีมือเท่านั้นที่สามารถใช้ทักษะนี้ออกมาได้แต่สำหรับทักษะที่เขาใช้มันไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆอีกจุดหนึ่งก็คือราคาที่ต้องจ่ายในการใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้ที่โอเสินเฟิงพูดถึงนั้นก็สูงมาก แต่ของเขากลับไม่มีเลย อีกอย่างแล้วมันแทบไม่มีความแตกต่างระหว่างทักษะทั้งสองเลย ผลของมันก็เหมือนกันแม้แต่ชื่อก็ต่างกันแค่เล็กน้อย จางอยู่ไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่อูโม่เริ่มหายใจถี่ขึ้นและถามออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครืออาจารย์โอท่านเพิ่งบอกตะกี้ว่าการใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้จะทำให้หลักฐานร่างกายเสียหายงั้นหรือและยังทำให้ระดับการบ่มเพาะลดลงอีกด้วย ใช่มันมีบันทึกไว้ในตำราโบราณหากข้าจำไม่ผิดสิ่งที่เจ้าสำนักใช้ออกมานั้นก็คือทักษะถ่ายทอดความรู้จริงๆโอเสินเฟิงพูดออกมาด้วยความหนักใจซึ่งทำให้อูโม่สลดไปด้วย อูโม่อึ้งและรู้สึกช็อกในใจ สักพักเขาถึงได้สติกลับมาและโค้งให้กับจางอยู่ก่อนจะพูดขึ้นมาว่าความเมตตาของเจ้าสำนักอูโม่คนนี้จะจดจำไว้ตอนนั้นเองเขาถึงได้เข้าใจว่าจางอยู่ต้องจ่ายอะไรไปบ้างทุกอย่างที่จางอยู่ทำก็เพื่อเขา เมื่อเป็นเช่นนั้นภาพลักษณ์ของจางอยู่ในใจอูโม่ก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมไปอีก จางอยู่กระแอมไอออกมาเล็กน้อย เพื่อปกปิดความเก้อเขินก่อนจะพูดขึ้นมาว่าเจ้าควรขยันให้มากๆในอนาคตอย่าเกียจคร้านจะได้ไม่ต้องมารบกวนข้าอีก เอาละอูโม่เจ้าออกไปก่อนข้ามีเรื่องที่จะคุยกับอาจารย์โอ ขอรับเจ้าสำนักอูโม่ตอบกลับด้วยความเคารพราวกับว่าคำพูดของจางอยู่เป็นเหมือนกับคำพูดขององค์จักรพรรดิ แม้แต่ตัวจางอยู่เองก็ไม่คิดว่าการทำแบบนี้จะทำให้ภาพลักษณ์ของเขาดูยิ่งใหญ่ราวกับจักรพรรดิความชื่นชมที่อูโม่มีต่อเขานั้นยากที่ใครจะมาสั่นคลอนได้ เมื่อเห็นว่าอูโม่ออกไปแล้วจางอยู่ก็ได้หันไปมองโอเสินเฟิง แต่อีกฝ่ายกลับมองเขาด้วยสายตาเลื่อมใส โอเสินเฟิงมองจางอยู่ด้วยความเคารพและชื่นชม ทักษะถ่ายทอดความรู้ได้หายสาบสูญไปนานแล้วไม่เคยมีใครใช้มันได้และเขาก็เพิ่งใช้มันออกมาเห็นได้ชัดว่าเขาคือยอดฝีมือที่กลับมาเกิดใหม่อย่างแน่นอนโอเสินเฟิงยืนยันตัวตนของจางอยู่ก่อนหน้านี้เขาทำได้แค่เดาแต่ไม่มีหลักฐานใดๆการใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้ออกมานี้ ทำให้เขายืนยันข้อสันนิษฐานของตนได้ นี่คือหลักฐาน จางอยู่จะต้องเป็นยอดฝีมือที่กลับมาเกิดใหม่อย่างแน่นอน ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่โอเสินเฟิงก็ไม่คิดที่จะถามตัวตนของจางอยู่เขาเชื่อว่าในไม่ช้าจางอยู่ก็จะบอกมันออกมาเอง การเปิดโปงตัวตนของจางอยู่ในตอนนี้มีแต่จะทำให้จางอยู่ไม่พอใจและเป็นการคุกคามจางอยู่ด้วย เมื่อคิดได้แบบนั้นโอเสินเฟิงก็ทำตัวเคารพจางอยู่มากกว่าเดิม เขาถึงกับแสดงท่าทีถ่อมตัวออกมาด้วย ชายชราผู้นี้กินยาผิดมาหรือไงจางอยู่สับสนนิดๆท่าทีของโอเสินเฟิงที่มีต่อเขาก่อนหน้านี้ห่างไกลกับคำว่าเคารพเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าโอเสินเฟิงมองเขาด้วยสายตาหวาดกลัวล้อเล่นหรือเปล่า ชายชราผู้นี้กลัวข้างั้นหรือ พูดกันตามตรงตั้งแต่ตอนที่ถูกจางอยู่ปราบในป่าหวงหยวนโอเสินเฟิงก็ดูเรียบร้อยขึ้นมาและยังหวาดกลัวเขามาก โอเสินเฟิงนั้นค่อนข้างทะนงตัวมากหลังจากที่พักอยู่ในแหวนแล้วสภาพจิตใจของเขาก็ฟื้นฟูขึ้นมาด้วย ก่อนหน้านี้ถึงจะเคารพจางหยูแต่ก็ไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย หรือว่าข้าตาฝาดจางหยูส่ายหน้าและไม่สนใจเรื่องนี้อีกเขายิ้มและมองไปที่โอเสินเฟิงก่อนจะพูดขึ้นมาว่าอาจารย์โอเรื่องก่อนหน้านี้ได้ทำให้ร่างวิญญาณของเจ้าเสียหาย ดังนั้นข้าต้องขอโทษด้วย เอาจริงๆแล้วข้าไม่คิดว่าร่างวิญญาณของเจ้าจะเปราะบางมากและการโจมตีนั้นก็ทำให้เจ้าต้องบาดเจ็บหนักหากข้ารู้ข้าคงไม่ทำเช่นนั้นข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ถือสา ตอนที่โอเสินเฟิงได้ยินแบบนั้นเขาก็ลนลานขึ้นมา ไม่ข้าผิดเองข้าไม่เข้าใจกฎเองข้าเป็นฝ่ายเข้าไปโจมตีท่านสมควรแล้วที่จะได้รับการลงโทษเป็นข้าต่างหากที่สมควรจะต้องขอโทษท่าน รับคำขอโทษจากจางอยู่หรือ โอเสินเฟิงจะไปเอาความกล้าแบบนั้นมาจากไหนกัน ข้าโอเสินเฟิงจะมีสิทธิ์รับคำขอโทษจากเจ้าสำนักได้ยังไงโอเสินเฟิงคิดว่าจางอยู่คือยอดฝีมือที่กลับมาเกิดใหม่เหอะไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดเฒ่าผู้นั้นมีชีวิตอยู่มากี่ปีแล้วเขาจะกล้ารับคำขอโทษจากจางอยู่ได้ยังไง